ครับสวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel JengWaJeng นะครับวันนี้ผมมีภารกิจครับคือจะต้องตัดต้นไม้นะครับแต่งกิ่งหูกระจงด้านหลังของผมซึ่งมันค่อนข้างรกมากแล้วและแสงไม่ลอดลงมาเลยนะครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์คู่ใจก็คือ เลื่อยไฟฟ้าแมกนัมที่ได้ทำรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับลองไปย้อนดูได้ผมจะติดแท็บไว้ตรงนี้ให้ดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าชื่นชอบคลิปในสไตล์ของ JengWaJeng นะครับฝากกดติดตามไว้ในทุกช่องทางออนไลน์นะครับถ้าคุณอยู่บน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งริ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแต่ถ้าคุณอยู่บน Facebook ครับผมฝากกดไลค์เพจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มงานกันวันนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานในวันนี้กันก่อนนะครับพระเอกของเราในวันนี้ก็คือเลื่อยไฟฟ้าแมกนัมนะครับ 11.5 นิ้วนะครับก็ตัวนี้ได้ทำรีวิวไปแล้วไปรื้อดูได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอุปกรณ์ safety นะครับอย่างแรกเลยที่ผมใช้วันนี้คือแว่น นะครับเป็นแว่น safety นะฮะป้องกันเศษกิ่งไม้ต่างๆกระเด็นเข้ามาบริเวณลูกตานะครับอันตรายมากๆเนาะเก็บตาไว้มองตอนแก่ดีกว่านะครับ อย่างที่2ก็คือหน้ากากนะครับกันกลิ่นน้ำมันต่างๆนานาแล้วก็กันพวกฝุ่นละอองอะไรเข้ามาเวลาที่เราทำงานนะครับผมใช้หน้ากากผ้าธรรมดาตัดเย็บด้วยตัวเองด้วยนะครับ อย่างที่3ก็คือหูฟังนะครับ earplug นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเดินเครื่องยนต์เนี่ยมันจะค่อนข้างเสียงดังแล้วจะทำให้ แก้วหูประสาทหูเราอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนเนาะ safety ไว้ที่ดีที่สุดผมใช้หูฟังบลูทูธเก่าๆนะครับแล้วก็เปิดเพลงฟังได้ด้วยจริงปะก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมเป็นหูฟังที่เสียแล้วมันก็หักแล้ว แต่ยังยัดได้นะ นะครับแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้เป็น earplug สำหรับงานช่างที่เป็นสีส้มๆมีเชือกเหลืองๆซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถุงมือผ้านะครับเวลาที่เราปีนจับต้นไม้อย่างเช่นต้นที่ผมตัดด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวบุ้งค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็สามารถช่วยให้เราพ้นจากภัยของหนอนบุ้งได้นะครับแล้วก็รวมทั้งเสี้ยนไม้ต่างๆก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะฮะ ต้องมีนะครับคู่หนึ่งเพิ่งจะ10 บาทเองเนาะถูกๆเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะครับคือ สาย safety นะครับ สาย safety ประเภท เข็มขัด safety แบบเต็มตัวนะครับ อันนี้ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับสามารถไปตามดูได้บนลิงก์ด้านบนนี้นะครับก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันก่อนจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ สุดท้ายคือดวงตาของผมนะฮะสำคัญมากๆเลย ใช้งานมันต่อหาเงินได้อีกนะครับ เรียบร้อยหมวกกันน็อกต้องมีไหม ควรจะมีแต่ผมไม่มีนะครับขออภัย เอาละ ได้เวลาแล้วครับ ไปเราไปลุยกัน อันนี้หูกระจงต้นใหญ่ต้นนี้ของผมเนี่ยนะครับ ทางด้านขวามือนั้นมันไป สร้างความเป็นปัญหาเรื่องใบไม้ร่วงให้กับเพื่อนบ้านเนาะแล้วเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเราก็พยายามดูแลล่ะนะทีนี้ผมก็ปวดหัวกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทำไงดีวะ สุดท้ายเลยคิดว่าเอาวะ ถ้าไปจ้างช่าง ไปจ้างคนมาตัดก็เสียเงินหลายบาทนะครับในช่วงโควิดก็เลย จัดการซื้อเลื่อยไฟฟ้ามาทำเองซะเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะจัดการปัญหานี้กันให้กิ่งทางขวามือนั้นที่แลบออกไปที่หลังคาเขา อยู่ในเขตบ้านเรานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำงานตรงนี้วันนี้ก็คือว่า ผมต้องการเปิดพื้นที่ให้แสงแดดในช่วงเช้าซึ่งจะลอดเข้ามาทางช่องนี้สามารถที่จะเข้ามาสร้างความสว่างให้กับพื้นที่ตรงนี้ได้มากกว่านี้นะครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันรกครึ้มก็คือมันเป็นพื้นที่ร่มไม่มีแดดเลยนะครับนั่งสบายตลอดวันแต่ว่า ปัญหาคือว่ามันเกิดยุงเยอะนะครับแล้วก็มีความอับชื้นนะครับแล้วก็ผมไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ตอนนี้ผมกำลังปลูกต้นไม้งั้นผมต้องการแดด นะครับต้นไม้ต้องการแดดนะครับ ก็เลยอ่ะเคลียร์ซะหน่อยมาดูกัน หูกระจงนะครับจะเป็นต้นไม้ที่มันจะแบ่ง layer แบ่งชั้นแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแต่ทีนี้ตอนนี้ผมปลูกเนี่ยมันโดนจำกัดด้วยต้นไม้ข้างๆทำให้กิ่งทั้งหมดเนี่ยมัน วิ่งชี้ขึ้นนะฮะแล้วก็จะสังเกตว่า มันมีกิ่งเล็กๆแทงมาตามระยะชั้นครึ่งของมัน เนี่ยนะครับกิ่งเล็กๆมันจะแทงขึ้นมาแบบนี้ นะครับกิ่งที่เป็นแนวตั้งนั้นเราไม่ต้องการเลยเพราะทำให้ต้นไม้ดูไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็กิ่งเล็กๆชั้นครึ่งบริเวณนี้เห็นไหมมันค่อนข้างแน่นเดี๋ยวเราจะต้องทำการทอนกิ่งพวกนี้ออกนะครับเพื่อแบ่งให้ชั้นเนี่ยมันแยก สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งที่ผมทำเสร็จแล้ว นี่เราต้องการแบบนี้นะครับเราต้องการให้กิ่งมันแยกชั้นชัดเจนและมีความโปร่งแสงแดดพอจะส่องลงมาได้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ผมจะคล้อง safety ไว้ทุกครั้ง เว้นแต่ว่ามันไม่สะดวกจริงๆนะครับ เพราะว่านี้ก็ต้องยอมรับว่าในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยมันอาจจะมีตัวอะไรตกลงมาแล้วเราตกกระจายแต๋วแตก เดี๋ยวเราจะพลั้งหลุดล่วงตกลงไปนะครับก็ safety ไว้หน่อยหนึ่งนะ เอาละเราเริ่มกันแล้วเดี๋ยวขอลิดกิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานก่อน เลื่อยไฟฟ้าแมกนัมนะครับ เอาละครับตอนนี้ เราก็เคลียร์กิ่งไม้ที่แทงขึ้นในแนวดิ่ง ไปพอสมควรแล้วนะครับไม่ได้หมดซะทีเดียวแต่ก็พอเห็นว่าเราจะขึ้นไปเหยียบบนกิ่งไหนต่อไปได้บ้างนะครับเพื่อวางแผนในการ ตัดริดทอนกิ่งทั้งหมดนะครับเพื่อ ให้เกิดความปลอดภัยทั้งในพื้นที่ของเราแล้วก็อาคารด้านข้างข้างเคียงด้วยนะครับ นี่นะครับ พอเราเคลียร์พวกนี้ออกหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถขึ้นมายืนนะครับมาพักเครื่องมืออะไรไว้บริเวณนี้ได้ แล้วก็มองว่าเดี๋ยวเราจะวางแผนตัดกิ่งไหนบ้างนะครับ safety ยังไงเนาะ ครับตอนนี้ในช่วงเช้านะครับผมก็ได้ทำการริดกิ่งของหูกระจงส่วนที่มันแทงขึ้นนะครับเหมือนอย่างที่โคนลำต้นนั้นเห็นไหม นะครับมันจะมีกิ่งเล็กๆแทงขึ้นในแนวดิ่งแบบนี้ซึ่งมันไม่สวยเลยแล้วมันก็รกมากนะครับ ผมก็ริดมันนะครับเอาเลื่อยเนี่ยตัดมันทั้งหมดแล้วนะครับจะสังเกตว่าเกือบหมดแล้วประมาณ 90% ซึ่งการตัดแบบนี้ก่อนเนี่ยในการทำการริดกิ่งหูกระจงเนี่ยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ว่าอุปสรรคข้างหน้ามีอะไรบ้างมีรังผึ้งหรือเปล่ามีตัวประหลาดสัตว์ร้ายแมลงอะไรไหมนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะขึ้นไปวางแผนว่าเราจะตัดกิ่งไหนยังไงและเราจะทำการ save ให้กิ่งนั้นร่วงลงมาโดยไม่สร้างอันตรายกับพื้นที่ของเราแล้วก็พื้นที่ของบ้านข้างเคียงด้วยยังไงบ้างนะครับโอเคแต่ตอนนี้ได้เวลาพักกลางวันแล้วเดี๋ยวขอไปกินข้าวกลางวันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาตัดกันต่อนะครับวันนี้คงจะจ็อบนี้น่าจะยาวเผลอๆวันเดียวไม่จบแต่จะถ่ายคลิปเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับฝากกดติดตามช่อง Channel JengWaJeng ไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปกินข้าวกัน เอาละครับ เดี๋ยวรอบบ่ายนี้เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มมา1ตัวนะครับก็คือ เราต้องมีเชือกนะฮะ เพราะว่าเชือกเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆที่จะทำให้เรา สามารถเซฟกิ่งไม้ที่ร่วงลงมาได้นะครับเราก็จะใช้เชือกรัดของแบบนี้ เตรียมไว้2เส้นยาวสั้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่ง ยาว1เส้นสั้น1เส้น ครับก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับทำไมถึงต้องใช้เชือกในการช่วยตัดกิ่งไม้ตกแต่งกิ่งไม้นะครับเพราะว่า เวลาที่เราแต่งกิ่งสมมุติว่ากิ่งมันยื่นมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราใช้เลื่อยเนี่ยเลื่อยตัดมัน นะครับกิ่งปลายนี้มันจะตกลงที่พื้นใช่ไหมครับซึ่งตอนที่มันตกลงไปถ้าเป็นพื้นโล่งๆอย่างในบ้านผมเนี่ยผมโอเคผมทิ้งให้มันตกได้เลยแต่อย่างกรณีฝั่งนู้นซึ่งมันจะเป็นหลังคาของบ้านข้างเคียงหรือว่าข้างนอกซึ่งอาจจะเป็นรถยนต์ของเพื่อนบ้านจอดอยู่เนี่ยเราก็จะใช้เชือกเนี่ยนะครับมัดตัวกิ่งนี้ไว้ก่อนแล้วก็โยงขึ้นไปกับกิ่ง ใกล้เคียงหรือลำต้นของมันเองนะครับเพื่อให้เวลาที่เราใช้เลื่อยตัดจนกระทั่งกิ่งขาดแล้วเนี่ยครับ ตัวของกิ่งไม้ตัวนี้มันจะไม่หลุดตกลงไปสร้างความเสียหายกับพื้นที่ตรงบริเวณนั้นนะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้เชือก มาช่วยในการปีนขึ้นไปตัดต้นไม้ด้วยนะครับแต่ว่ามีข้อควรระวังจากประสบการณ์คือว่าระวังเชือกพันขาตัวเองแล้วทำให้เกิดอาการอุบัติเหตุได้นะครับส่วนตัวผมจะใช้เชือก2เส้นคือมียาวเฟื้อยเส้นหนึ่งแล้วก็มีสั้นพอประมาณเส้นหนึ่งก็คือเฉลี่ยคือประมาณมีแบบ5 เมตร1เส้นแล้วก็มี20 เมตร1เส้นนะครับโอเคไปดูกันเริ่มงานกันต่อในช่วงบ่ายครับ
โอเค เสร็จภารกิจวันแรกครับ ยังไม่เสร็จดี วันนี้ก็เคลียร์ ก็ยอมรับว่าตัดแบบมั่วๆนะ วางแผนผิดนิดหน่อยจริงๆควรจะต้องตัดกิ่งล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นไป เพราะว่าพอผมขึ้นไปตัดกิ่งบนก่อนเนี่ยตอนที่ทิ้งกิ่งลงมาเนี่ยมันไม่ลง มันวุ่นวายมันติดด้านล่างเต็มเลยก็เลยโอเคแต่ไม่เป็นไรเราเริ่มแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มตัดกิ่งใหญ่ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ที่จะไปบ้านคนอื่นด้วยก็จะต้องตัดอย่างระมัดระวัง แล้วก็ ฝั่งนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วตรงบริเวณกลางเนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยต้องโล่งแล้วก็มีแสงเข้ามาได้นะครับแต่วันนี้มืดแล้ว 4:30 แล้วเดี๋ยวจะต้องทอนกิ่งทั้งหมดที่เป็นขยะอยู่ด้านล่างจัดเป็นระเบียบใส่ท้ายรถเอาไปทิ้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวอย่างที่บอกโปรเจกต์นี้น่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันจึงจะเสร็จต้นนี้เนาะแล้วก็ยังมีต้นปีบด้านบนหัวอีกก็จะลำดับต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสนุกไหมอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบคลิปในสไตล์แบบนี้ JengWaJeng ครับติดตามเราได้ทุก channel ทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า Facebook ก็ตามนะครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้